ดูดวงชาวราศีมีน ถ้าถูกรางวัลที่1ให้รีบทำสิ่งนี้ครับผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นนะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันย้ำก่อนนะครับผมสิ่งต่างๆบางคนไม่รู้นะครับผมถ้าผมให้รีบทำสิ่งต่างๆนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาเราจะเปิดไพ่แล้วจะดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับผมหมอซันแนะนำให้ท่านพบพระปางปราบมารปางสะดุ้งมารครับเมื่อมีสิ่งต่างๆเข้ามากัดขวางขัดกั้นนะปิดกั้นเหลือเกินอะไรกันนักกันหนาครับผมพบพระปางปราบมารติดตัวมารจะได้ออกไป ครับกัดปิดกั้นเหลือเกินครับเฉียดตลอดอะไรก็ไม่รู้ ผมพบติดตัวไว้250บาทเหรียญเก่านะจ๊ะส่งฟรี นะผมทักไลน์มา sunny4289 ด้วยดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญครับตกตำแหน่งบุญแปลว่าอะไรก็แปลว่าดวงนี้มันตกตำแหน่งที่ดี ครับจะถามว่ามีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนามีได้ไหมมีแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในโชคชะตาอย่างเช่นถ้าถูกรางวัลที่1เนี่ยเขาว่ากันว่ามันเหมือนเบิกบุญมาใช้จนหมด ครับผมในเมื่อท่านเบิกบุญมาใช้จนหมดเขาว่ากันว่าให้รีบทำสิ่งนี้ ทำอะไรครับผมก็รีบแก้บน เบิกบุญมาใช้จนหมดก็รีบทำบุญบุญอะไรต้องเป็นบุญใหญ่บุญธรรมทาน บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดธรรมทานวิหารทานสังฆทาน เป็นปัจจัยให้ได้บุญใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านต้องรีบแก้ไขและจะเกิดการประจบประแจงเลแข้งเลขาทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังมาหมดเลย เอาผมจะประเดประดังมาหมดเลยเรื่องราวต่างๆจะนำพาซึ่งเรื่อง นำพาเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านรู้สึกเจ็บ ก็เรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ได้นะครับแต่ว่าไปทางด้านอื่นดีกว่า ครับเข้ามาประเดประดังเข้ามาทวงหนี้เข้ามาเจอปัญหาต่างๆเขาจึงบอกว่าให้รีบแก้อย่างเร่งด่วน แล้วผมปัญหาต่างๆจะเข้ามามีดดาบจะปักตรงกลางใจเป็นส่งผลดีหรือไม่ดีเนี่ยครับผมมีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกได้เลยว่าดวงนี้จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีจะบังเกิดเพราะฉะนั้นรีบอย่างเร่งด่วนครับถ้าคนจะมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนานะ บางคนนะครับผมถึงกับขั้นไม่ได้ใช้เงินนะครับจะมีโชคมีลาภมีเงินทองนะมันโดนปิดกั้นไม่หมดนะเอ็งมีเมื่อไหร่เอ็งโดนแน่เอ็งรวยเมื่อไหร่เอ็งนะผมชีวิตหาไม่ นะมันถึงขั้นนั้นกันเลยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้รีบทำสิ่งไหนก็คือเงียบ รีบทำบุญ ทำเงียบๆไม่ต้องไปเขาเลยโอ้โหจัดงานยิ่งใหญ่อันนั้นเผลอๆไม่ได้บุญได้บาป มันทำเงียบๆเอาแบบจริงจังแล้วก็ทำกันจริงจังนะทีเนี้ย มีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาโอ้โหนี่จัดงานใหญ่เลยครับแต่ตั้งวงเหล้าเรียบร้อยครับหลวงพ่อพูดบ่อยหลวงพ่อคูณนั้นพูดบ่อยโอ้โหนี่จัดงานบวชเลย ครับผมแต่ว่าตั้งวงเหล้าคงได้บุญนะอย่างนี้ไม่ได้บุญนะเรียบร้อย เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็คือความตั้งจิตตั้งใจทำจริงๆ แค่แหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเป็นของสำคัญใช่หรือไม่ในเมื่อท่านอยากได้มาแล้วท่านก็ต้องรู้วิธีเก็บมันเอาไว้ก็คือสร้างบุญสร้างกุศลวาสนาและดวงชะตานี้จะได้เร่งรีบ นะผมมีบุญที่จะมาเก็บทรัพย์สินเงินทองได้เอาอยู่ ไม่ใช่โอ้โหทำบุญทำแต่ว่า เรียบร้อยเลยครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาแปลว่าดวงนี้ปู่ฤาษีเทวดานี่จะส่องแสงตะเกียงทองให้ท่านรู้เองว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำมีอะไรบ้าง แก้แหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเป็นของสำคัญให้ท่านเก็บเอามันให้อยู่ เอาเก็บไม่อยู่จะลำบากมันจะเกิดความทุกข์ภายในจิตใจอีกไม่เอา ครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 ครับผมดวงโดยรวมการงานการเงินความรักครับผม4นาที400บาทหมอซันส่งคลิปแบบนี้ให้เห็นหน้าหมอซันแบบเนี้ยนะครับส่งคลิปให้ นะครับส่งคลิปให้นะครับผม4นาที400บาททักไลน์มา sunny4289 นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับครับขอให้ท่านแช่มชื่นทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับ